มาดูบุคคลที่เชื่อว่าหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เคยได้ยินชื่ออย่างรุ่นเราเนี่ยเป็นรุ่นหลังๆ
ค่ะ
อาจจะแค่ได้ยินชื่อก็คือเสือใบ เรื่องของเสือใบเนี่ยถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์ด้วย เพราะว่าเป็นอดีตจอมโจรนะ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เสือใบเสียชีวิตแล้วค่ะด้วยวัย เก้าสิบสี่ ปี หลังจากเข้ารับการรักษาตัวด้วยอาการเส้นเลือดโป่งพองไปกดทับระบบทางเดินหายใจ ญาติเตรียมนำศพกลับไปทำพิธีฌาปนกิจที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้นายใบสะอาดดีหรือว่าเสือใบนะเป็นอดีตจอมโจรชื่อดัง เสียชีวิตแล้วเมื่อวานนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีด้วยวัย เก้าสิบสี่ ปี ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎหลังจากเข้ารับการรักษาตัวอาการเส้นเลือดโป่งไปทับ ระบบทางเดินหายใจ โดยญาติจะนำศพกลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา และจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตำลึงพันจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิด สวดเป็นเวลา เจ็ด วันก่อนทำพิธีฌาปนกิจในวันอังคารที่ สอง มิถุนายนทางนี้เสือใบนะ ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ มีชื่อจริงว่านายใบสะอาดดีเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจอมโจรชื่อดังในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมสมัยกับเสือดำ เสือหวัด เสือฝ้าย เสือมเหสวน โดยเสือใบจะออกปล้นในแถบภาคกลางจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดลพบุรี แล้วเวลาออกปล้นจะมีบุคลิกพิเศษค่ะ ก็คือใส่ชุดสีดำ หมวกสีดำ ปล้นด้วยความสุภาพ จนเขาได้รับฉายาว่าสุภาพบุรุษเสือใบ โดยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ยังได้เข้าร่วมกับขบวนการไทยถีบ ดักปล้นและถีบสินค้าหรืออาวุธของทางทหารญี่ปุ่น จากขบวนรถตู้รถไฟ ด้วยเสือใบก็ถูกปราบปรามโดยขุนพันธรักษาราชเดช